ขอบคุณพ่อบ้านประธานเมืองขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเด้อค่ะที่จ้างกระเทยมาเต้นให้เบิง บ้านผู้ขาผู้ไส้บ่มีอะไรอีแม่ผู้ไส้ละติดคุกเบิดวะนี่แม่ กระเทยเต็มบ้านอยู่เป็นอย่างหมอลำจังแพงวัดดี ย้อนว่าจังซีพี่น้องไปเติมน้ำมันอยู่ปตทนี่เลยสี่สิบห้าสิบเด้รถมาลังไปจอดกระเทยลงรถบาทจังไหนจะคิดผลิตอร่อยวะนี่แม่ เขาว่ารถขนกระเทยพะนา แม่จะอะไรมาให้หนูแม่บักดำมันแย่มันจำหนูกับบ่ได้ มีบักเกี้ยวบักแดงและบักลาย มีบักเกี้ยวบักแดงและบักลายมันจำหนูกับบ่ได้แล้วเกิดนี้ใส่มัน หมาผีบ้าเห็นหน้าคอยละทั้งเฮาทั้งอ่อนคอยละชูนหนอกจะได้ยิบเปื่อยเปื่อยหมากระดาษ
วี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 น้องมาไทยวีวีไหนวีใหญ่อายจ้า มาจับผ้าใบอายบ่ซื้อน้องบ่ว่ามาจับผ้าใบอายบ่ซื้อน้องบ่ว่า สีแดงสีดำสีฟ้า สีแดงสีดำสีฟ้า อายอายจ้าพี่หัว
ผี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 หน้ามึงคือผีกูได้
ว่าคักว่าเนี่ยขึ้นไปยุ่งหยังถึงหันลงมาไม่บาดเนี่ย
กูขึ้นมาได้จะได้กูงามกูเป็นนางเอกสาวดาวข้างฟ้า
เฮ้ยขันว่านั่นคือบอกไตลงมาตะโค้งเหล็ก
ข้ากูว่าย่านกูหัวแตกกูมาผู้เล็กผัวกูเป็นคนตั้งเนาะ
กูตายห่าลงมาอีก เออพอแล้ว
กูว่าจะจับกูกูคัน
สิมาขั้นยังคนในยันเปียติดมือให้น่ะ
กระเทยอหย่างว่าไม่ จะได้จะกล้าถ่ายรูปลงเฟซบุ๊กหน้าว่าเป็นต่อยุข้าวเผาบ่ใหม่อะโลด
ว่าคักว่านี่คดีว่าน่ะ
โอ้ยโอ้ยน้องโอ้ยพอตั้ง
ข้างล่าง
กูเห็นเจ็ดต่างๆหน้าหน้าย่างไปตลาดช่วงกูงามๆกูบ่เครียดจังหรอกเว้ย
เขาว่าจังไดเลยแม่
ย่างไปตลาดสีบุญเรื่องจะได้พอตู้อ้วนจะบ่ได้ล่ำติพนัน จักคือมันได้อ้วนหลงเหลงกระไดกระบ่คือจังมิด
โอ้ แล้วมาบ่เลยแม่
มาบ่มากระสิเปื่อยๆดอกจะมือแรงมาหัวนั่งอีกคณะหนึ่ง
ผู้ใดแม่
เอ้ยผมงามบักงาม
ไผ่
อีกไหมมันจะซุ้มแพ้
ไผ่เหรอแม่
สาวบัวตูมอีสานศิลป์ล่ะเนาะ
แล้วหลีอยู่ใส่บุญ
เอ้ยกูเห็นคืออย่างกูไม่เห็นดอกก็เด้งห่อเนียนมากกูเลยมาเล่ามา
ตายห่า
จะอ่อนนอนนอนคนสมาหลายเถอะนอน
บ่หลายจะได้แม่บัตรฟรี
บัตรฟรี
เออ
นี่แหละเนาะผู้รักของฟรีมาจนยังเสียบัตรสามคนกับบอมี่ เบิ่งดีดีของฟรีน่ะนะ
เป็นยังไง
พี่น้องเอ้ยดีขอบคุณหลายๆพอบาทประทันเพื่อนจางหมอลำใหม่เพื่อนเขาบางเบิ่ง
แม่นได้อีแม่
เออแต่ว่ากินเหล้าเมายามันห้ามกันบ่ได้ดอก
เออ
เออคันว่าเบิ่งหมอลำบ่กินเหล้าเมายากับไปสวดมนต์อยู่วัดผุดตัวนอ การกินเหล้าเมายาก็มีขีดจำกัดผู้หญิงผู้ยาผู้ชายกินเหล้าแล้วก็อย่าตีอย่าฆ่ากัน
แม่น
ผู้หญิงกินเหล้าเมาเมาก็อย่าผัวเขามาเซิง
เออ
เข้าใจบ่ หมอลำย่ำไหนกูจะไปรีสอร์ทกับบ่ได้ว่าไม่แต่เอาผัวเขาไปเสื่องรีสอร์ทหลายๆกระดาษกูละเงือกอยู่และการกินเราเพราะอยากต้องเลือกอาชีพต้องเลือกกี่ห่อเจ้าละนอน
เอาติแม่กินเหล้ามันก็ต้องมีอาชีพติ
นี่ตอนสิกินความเพื่อเนี่ยจังไหนนอน
จังไหนแม่
ยี่ห้อแรก
เออ
รีเจนซี่บลันดีไทย
อันนี้หมอกับพวกไหนแม่
เมียคู่เมียตำรวจ กินเหล้าเมาเมากับว่าพุ่นเมียหน้ายกบริซุ่มยืมเงินบ่ได้บาน
ตายหา
ยี่ห้อที่สอง
ยี่ห้อไหนแม่
แบ็คเลเบิลเลดเลเบิล
ไม่หมอกับพวกไหน
หมอสำหรับเมียฝรั่งมาด่างผัวโอนไปเดือนละสามแสนสี่แสนเลี้ยงคุ้มเลี้ยงควงขาหมูขามาเอิญผู้ใช้ไทยมากินบริผัวฝรั่งหูเขาจังป่าบัน
ตายหา
ผู้ใดขอบคุณค่ะ มีเขาโอดกระเทยอ้วนๆนั่นตีลา อยู่ร้านคุณไส้นั่นตีโอ้ แม่เขาโอด ลูกแม่เขาโอดก็จะหนาเพราะเขาแป้งนี่ แต่ <laughs> มาที่ยี่ห้อที่สามเนี่ยนอน
ยี่ห้อไหนแม่
หงทองแสงสวมสองแปดห้า
อันนี้หมอกับพวกไหน
หมอสลับกีกระเทยหัวโปกศาสนาหมากินเมาเมาผสมโออีที่ตีสองตีสามมันจะลากกันไปเซิ่งแม่นบ่กี่อ้วน
ตายหา
หงทองมีหอดเพลงตะละนอน
เอาตีแม่
หงทองไม่เคยรักใครหงทองไม่เคยรักใครรู้ได้ยังไงรักโกคนเดียวรู้ได้ยังไงรักโกคนเดียวถ้ากินเพียวหงทองหงทองหงทอง ผู้เราคนว่ากูบ่กินกูก็เคี้ยวหรือว่าเป็นแน่ๆปฏิบัติถามหาแต่หงทองอู้ยี่ห้อที่สี่กูเลยบ่อยากเว้า
ตาย เป็นจังไดแม่
กูสั่น
โอ้ยมันเป็นแต่แสบแต่นัวปานนั่นทีเดียวนี่
แซ่บต้นนอยิ่งกูชมแขวจะตาย
เฮ้ยเราบักเน่าตี
บ้านพองจะบอกหน้าไม่เห็ดเรา
เอากระบอกมันสมเขียวพะนา
โอ้ยปอบมึงไงนะมึงหูอีหยังเราต้องมาสวยต้องมามีสมอง
นี่ยี่ห้อไรสนา
เหล้าขาวสี่สิบดีกรีสิคะกินได้ทุกเพศทุกวัยตั้งแต่เมียไทยถึงเมียฝรั่งค่ะ
เขาก็ว่ากินเหล้าขาวมันจริงเหม็นเถอะแม่
แม่น่ะเราซุปกินบล่างหูเนาะ
ตายฮะ
มึงจะกินอาบน้ำมันสิเป็นมาแต่แม่มันใส่
จักเหลียว
แต่ว่าเหล้าขาวพี่น้องเอ้ยเบิดประเทศไทยกินได้อยู่สามจังหวัด
จังหวัดใดแน่แม่
ขอนแก่น
เออ
อุบล
เออ
และก็หนองคาย
เออ
เหล้าขาวโคราชเลยไปหอดป่าจีนคิ้วบ่ตายจังยั่ง
ผสมโออิชิกับว่าไรตีแม่
บ่ได้ต้นให้ขิวคัก
เออขอยว่าขอยสิท่วงเจ้าได้แม่เจ้าก็เป็นซีจ้อยลงนากับคำคือคนถือของได้แม่
เมื่อกูเป็นเอดดิ
โอ้ย ผู้ใดสิไปสีเจ้าเจ้าเป็นเอกตุหัน คือคนถือของอีหลีได้แม่นาเจ้าคำคำ
โอ้กูไม่ว่าดอกหนอนผัวกูป่า
แน่ ไปก็ได้จะให้เข้าป่า
เอากูแข่งกันมาใส่เหมือนละสามพันสี่พันอยู่ในนอนกูก็งงอยู่ในนอน
แล้วเรื่องบนเตียงเด้
ถ้าเล่าเรื่องบนเตียงกูเคยดังคอยแม้แต่นิดเดียวกูเสียในมึงเบิ่ง
มันสำคัญได้แม่
การนอนกันลูกกับผัวเขาต้องเซ็กซี่ตัวละนอน นี่มึงเบิ่งกูนอนโลด
นี่ นางสาวโยโกศรีสะเกษ
เฮ้ย กูบอกฟ้าว ให้ปลามีไปก่อน ว่าประกอบไปกระได
ตาย
บริเวณเพ่งลูกว่าละซุมมันว่ากินบางแนวบริเวณฟ้านี้กัดแสงไหนหลุดไปตายใจขาดใจ
มันมีท่าเดียวนี่ติแม่
ท่านี่ให้มัดใจใช่เลยนอนโอ้ยนี่มันความ
อันนี้ที่เด็ดมันบอกค่านี่
ที่เด็ดตัวเนาะ
วิท่าไดแม่
วางเลี้ยวหลังเลยเนาะ
น่า โอ้ยมันสิมากวางเหลียวหลังหยังคือสิงโตเหลียวหลังนี่นะ มันมีซ้ำนี่ทีเดียวนี่นะ
นิ่งอุ่มแตง
ว้าย โอ้ยสะพอแหละเขาป๋าคือกินของเขย่าไฮโลนี่มีซ้ำนี่ทีเดียวนี่แม่
ไม้ตายเลยนอนเอ่ย
อันนี้ไม่ตายเลยมันบอท่าไหนแม่
สร้างสีกไหม
เออ โอ้ยสะพ่อแหละเขาป๋ามันคือกินของเด็ดมัดหมานี่แม่ ข่อยมีของดีเสียให้เจ้าเด็ดกว่านั้นอีก
เอียงของเด็ดละนอน
นี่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 
เนี่ย
นวด
นวด
เออ
นวด กูคือว่าเศร้าเสียบเศร้าปวดไป
โอ้ยมันไม่เป็นนวดไล่สมองได้เดียวนี่นะ
ว่าเป็นนวดเสียวกี่นอน
บ่เลี้ยวนวดท่าสีวนแต่ของนี่แม่
สีวัดจะของ
โอ้ย มันบ่แม่นวนจังสีวนปากเจ้าของนี่แม่แม่
มันดีใจเลยละนอน
ไม่บ่ดีจังได๋ก็สีวนปากข่อยนี่ผัวข่อยหลงบ่ตายจังยังซุมื้อนี่มันยังมาบ่ทันหอนเฮียนอยู่
อ๋อกะสีนวดไอ้ผู้ชายจะหลงวัฒนอน
ที่สุดเลยค่ะแม่คะ
สาธุเด้อได้สอหอมานอนน้ำจักสามในเด้อหมื่น สาธุ
เอา มันไผซะเนี่ย เขาขึ้นมาอยู่นี่บ้านเนี่ย
กูค่ากูค่า
เอานั่นเห็นบอข่อยว่าแล้วแม่มันดีอีหลี
อุ้ยนอน ไม่ดีแท้นอน
มันอยู่ใส่
มันอยู่ตลาด
ข่อยสิพาจะไปตบมันเดี๋ยวนี้
ว่ากูโตมาเป็นเดี๋ยวกูเป็นลูกคุณหนูเนาะ
เจ้าบ่ตบข่อยตบให้ก็ได้แม่
ที่นอน
ผัวเจ้าซ้ำผัวข่อย
อุ้ยไปตอนละนอน
ไป
เกิดเป็นหญิงจริงๆอย่าทิ้งสวย อยากได้ควยต้องเอาเงินไปทุ่มเขา เกิดเป็นหญิงจริงๆอย่าได้เบา ถึงจะเท่าเราต้องทุ่มทุ่มลูกเดียวค่ะ
เขาฮักที่รักที่สุดเลยครับ
ที่ครับผัวขา
ฮักแห้งแห้งตัว
หักอีแต่ผัวขา
ฮักอีหลีตัว
โอ้ยกันหักเขาอีลีน่ะ เขาขอคำถามจากหัวใจจริงของเธอในได้เป็น
ถามว่าจังไดครับ
ถ้าหากว่า เขาละสังขารไปแล้วนะ เธอจะเอาเมียใหม่เธอจะเสียใจบ่
แต่เจ้าของตายไปเนี่ยดิ เขาก็สิเสียใจที่สุดแล้วเขาก็สิบวชจูงไงเจ้าของบ่มัน
อุ้ยคือดีแต่
โรแมนติกบ่
โรแมนติกคัก
เจ้าของอยากอย่างเขาก็สิหาให้เด้อวะดิ
เออคันเขาอยู่ในถาดมันบ่
แม่นครับ
คันเขาอยากกินข้าวหลอดซองเนี่ย
เขาก็สินำหาซื้อข้าวหลอดซองมันบอแล้วก็ใส่บาตรไปให้นั่นเด้
อุ้ยก็จะได้กินเนาะ
เออได้กินได้กิน
คันเขาอยากกินข้าวปุ้นเด้
เขาก็สินำหาซื้อข้าวปุ้นแล้วก็ใส่บาตรไปให้
อุ้ยเขาก็จะได้กินเนาะ
ครับ
คันเขาอยากกินเหล้าขาวเด้
เขาก็สิซื้อเหล้าขาวแล้วก็ใส่บาตรไปให้อีก
บ่ได้บ่ได้หลวงพ่อจะเมา
ยัง เอาติเออที่รักครับ
เออ จ้า
แหวนเขาก็ได้แล้วพวกเขาก็มีใส่เขาบ่มีแต่โทรศัพท์เล่นได้เดี๋ยวดิ
อืม
เขาอยากได้โทรศัพท์ ไอโฟน ซื้อให้เขาเนี่ย
ผมว่าอยากโตอยู่หน้าบ่อื่นที่คุดให้พ้นใจจังหน่วย
มันบ่แม่นโทษเด้อเดี๋ยวนี้
อันใด
โทรศัพท์รุ่น ไอโฟน แหมที่รัก
โอ้โทรศัพท์ห้าม
โทรศัพท์
หูกูเน่าโอ้ยภาษาโทรศัพท์
เอ๊ะ
ของเขาเขาไม่เอาของเขาไปใส่คอนกันได้
อ้าวเจ้าของก็มี
มีละเนาะ
โอ้แต่ปล่อยให้เขาบ่มีโทรศัพท์เล่นแต่บักดูแทนที่เสียมาให้เฮาใส่เนาะแม่
เอารุ่นนี้ไปใส่ก่อนนี่
ใส่ รุ่นยังนี่
ไอโมบาย ใส่ดีดี
มันก็ไออยู่มันแม่นไอโฟนรุ่นนี้มันเฒ่าพวกเขาเกิดบ่ทัน
ที่
มีแต่รุ่นจำนี่แหละใจลูกน้ำแล้วใส่อ่ะ ข่อยบ่มักข่อยจะได้เครื่องใหญ่กว่านี้
ไอ้เคียงไง
นะที่รัก
เอาเคียงนี่ไปใส่เลยนี่ ใส่ดีจังหยังนี่
ข่อยว่าเป็นสไลด์ เจ้าของเจ้าประชดเขาติ
ว่าได้ประชดได้ล่ะ
โอ้
มันโทษดีกระดอตัว
จังไหนคือว่าจังสั่น
โทษเทียนึงออกหอดบานหน้าแพงคุณแม่ ดังจึ้งจึ้งอยู่
มันก็สิดังแห้งโคตรนะที่รักซื้อให้เขาแน่แพงดอก
อุ้ย กูสร้างผัวให้
นะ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 
ยักบาท
พอแพงได้สามหมื่นบาทไอ้พูดไหม
พูดภาษา ภาษาเงินสามหมื่นเนาะเงินเดือนผู้เฒ่าสามปีก็ได้อดเอา
โอ้ยถ้าที่รุ่นพุ่นมันไอ้โฟนยี่สิบห้าพอดีนะเจ้าของเปาเสียเขาเนี่ยนะนะ
อยากจะน้ำผัวนี่ก็ได้ เอาจังสี่ขันมีคอแม่เนาะถ้าเธอจะให้ฉันซื้อโทรศัพท์ไอโฟนให้เธอน่ะ
ตอน ครับ
เธอต้องปาไอโยกโกโมอยู่กับฉันโดยร้อยเปอร์เซ็นต์
ขันเจ้าของซื้อให้มือนี่แม่นบ่เขาเตะมันถิ่มเลยอีโยโกะเธออ้วนเธอกูให้
อืม ฉันก็ที่เอาบักอ้วนหนีจากฉัน
หักเจ้าของที่สุดเลยค่ะ
ข้องรักกัน
อันว่าเงินทองนี่หายากขนาดน่ะ
ไม่หนังเลย
คันบ่ขายของเอากะบ่มีมาได้ มีคนอยู่บ่ โอป้าดซื้อของซอยแหน่เป็นแม่ค้าตัวค่ะ
แม่ เออ อุ้ย
เอานี่ยาย
เตะปาก
ว้าย
ย่ายใส่เดี๋ยวนี้
กันนี่ดิ
โอ้ยว่าไหม
เฮ้ยยายสนะ
เออฟังได้
เย่จ๋า
จ้า
เจ้าก็ซื้อผมม่วงสู้หลานเจ้ากินเต
อุ้ย เสลานกู
กันนั่นเดยืนขโมยคนอยู่นั่นเด
โอ้ยหาขวมึงเอ้ยผัวกูตัว
หัวเจ้า
เออ
เฮ้ยมากูรอเถอะเจ้ากับผู้งามเนาะยาย
แต่แม่นละเนาะ
ซื้อบักม่วงซอยไปแน่
ม่วงยังไงคะ
บักม่วงมันกะมี
เออ
บักม่วงกูกะมี
เออ
บักม่วงส้มกะมีบักม่วงเปรี้ยวกะมียาย
หนูกูถามเนี่ย
ถาม
อันสมก็เปรี้ยวบ้านเดียวกันสิคะ
อันเดียวกันยุติ
กูไม่อยากกินดอกลา
ก็อยากได้หยัง
กูอยากกินมะม่วงสนุกสนานไหมล่ะ
มีหยังบักม่วงสนุกสนานบ้าง
มะม่วงแรกมี
โอ้ย บ่มีดอก
กูอยากได้อันนั้นไหมผัวกูอยากได้โทรศัพท์ไอโฟนมีบ่
ว้ายสินค้าขายดีของทางร้าน เหลือเครื่องสุดท้ายพอดีค่ะ
มีที่
เจ้าค่ะ
เป็นที่เด็ดผัว
แท็กซี่แหละครับเจ้าของแต่ว่าคุณเอาติ๊บไว้
กูเห็นพวงได้กูไป
ขอบคุณแม่ติ๊กนะคะขอบคุณแม่วาดไปแม่เอ้ย
แต่น้ำเพื่อนยุติ
จ้าถูกอนุโมทนาเขาก็ได้ไปแน่
ที่รักที่รัก
ขอบคุณนะคะ
แม่แม่เขาได้ดิที่รัก
ใส่แม่กู
นี่
ยาเจ้า
ยากูติ
เออ
กูยาเกิดรุ่นกูตัว แต่วัดดีได้เย่ยาฮะ
เออ
กูหอดใจว่าหันแจ็คบาท
โอ้ยสามพัน
พอความเดียว
เท่าไหร่
สามร้อย
โอ้ยบ่ได้เป็นเด็ดขาด
ก็ได้ตี
บ่ได้ค่ะ
หากูอยู่นี่กูไปกดเงินให้แป๊บเดียว
ก็มาเดี๋ยวมาทายคนอื่นไหน
อีหลีดีเลย
เนี่ย
สามพันนี่ก็ถือว่าถึงได้น้องแม่เนาะ
อีหนอนนอน
เดี๋ยวหยุดขอจัดการอีขี้ขา
อีหนอนอีหนอนมันบอกแม่มันบอกแม่ มันบอกแม่ พูดแม่เมียน้อยแม่
อุ้ยเอาอีนี่มันไผบันเนี่ย
จักเร็ว
แม่ค่ะ
เจ็บหลายบ่ล่ะ
เจ็บผู้เดียวนี่นะ
ตายนะ มาด่ามันไหนเมีย
เนี่ยกูว่าสิดาเปลี่ยนบ้านนี่
เอาค่อยได้อีพุ่นหมดเลยแม่
เพื่อนว่าดีค่ะเมียน้อย
วันนี้ค่ะเมียหลวงขา เอ้าผู้ใดอีเขียวแต่ดิ
โอแมนอีเขียวเขียนสีจง เอาแต่คนพ่อหนาผ่าพ่อผืดจะขึ้นหนีเขี้ยวแต่ก็ถามเนี่ยเอา
หลายว่าหีเขียวหลามันบ่ไพ่รอหลา
เป็นจังไง
หีสนุกสนาน
กูได้แล้ว
โอ้ยได้มันเสียบๆก็นี่นะเมีย
ได้แสบๆอีบักพริก
ให้มันเสียบๆกันๆก็นี่มันเจ็บปวดปวดเท้ากูนะ
แสบๆคันๆเอออีบักพริกขาโล แต่กูน้อยเดียวกูก็ล่างอยู่บนมือเขาตา
ตบมันเลยเสียเวลาตบมันเลย
ใหญ่
จ๋า
อีหนอนน่ะคอยตบเจ้า
นี่เออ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 
ถ้าคอยตบแล้วในฐานะที่เจ้าญาติผัวคอยไปเซิ่งเจ้าย่าเครียดกับผมไม่คอยเดือผี
เย่ไม่เครียดหรอกล่ะเย่เป็นคนมีศีลไม่ทำตัวศีลหาเย่ครบปั๊บ
อี
แต่เย่หามาหัวคนเฉยๆในโลกนี้เย่ไม่เคยเครียดให้ไผยังทั้งสิ้นเครียดแนวเดียว
เครียดเอียง
เลขสามสอง
อนุญาตตบนะพี่
จ้ะ
นั่นมันเจ็บปวด
ให้มันมีวาดมีส้มกันไหนไม่ตบเป็นนา
เอาเตี๋ย
เออ
โอ้
โอ้
ย
ย ตายบ่ ตายบ่บาดเนี่ย
เอาเจ้าของ
ตายบ่
กดขึ้นมาไปลุกขึ้น
ตายบ่
อีเจ้าของมึงออกมาหยังกูรับพี่โทรศัพท์น้ำมันนี่มันคือห้ามมึงเข้าไปทำแม่
พี่หลอ เอา ตลาดนัดโคกระบือเขาบริยุนี่
อุ้ยผัว
ที่ทางออกไปบ้านพุทธาคุณ
ผัวมาผัวมา
โอ้ยมันเป็นนายหอย
น่าหยังสนา
เฮ้ยหาบอกหาว่าน้องพ่อลุง
พอลุงพอมึงตีแต่เขาทวงว่ากูคือพอยังวันกูพอแห้งเลย
มาคือโอ้
อ๋อ
มาดำ
มาดาม อือ
อุ้ย เห็นเมียผมบ่
เนี่ยแต่กูก็ย่างย่างในผัวจะน้ำหาเมียคนเมียมึงเป็นจะไรเมีย
เท่าๆดอกเก้
เท่าเท่าตี
เอา ไปไปอย่างก็บัด
มึงเรียกเอาเลยเอาชนิดไหนเท่าเท่า แต่นี่ฮอดห้างมี มึงจะรุ่นใจแว่นหรือรุ่นโกกผมบอก
โอ้ยอย่าไปว่าให้เพิ่น
เอาตี
ว่าเท่าซ้ำนั่นดอก
เอาตี
เฮ้ยบอกอีกคนที่หนึ่ง
มัน มันเป็นลักษณะจะไรเมียมึงน่ะนะ
ก่อนมันออกจากบ้านผมจื้อได้ว่ามันจะใส่ชุดสีแดงลายดอกไม้ตกหัวเขาพี่ละเก้ เนี่ยผมน่ะบัดนี้ทั้งหัวมันนี่สิเป็นโบสีชมพูใหญ่ๆดอกครับ
บ่แม่น
คนเห็นบ่
ไปถาม ไปถามทั้งงานเด้อ
นี่
เอ
ยากคักแต่ละมือแต่ละเว้นเก้เอ้ยกับลูกกับเมีย เอา มันคือสาวละวงเก่าแท้
แต่แล้วแม่มึงอย่างก็ไปนั่งหางเครื่องรุ่นแรกรุ่นที่ว่า หางเครื่องหมอลำโลดิ
เจ๊ เจ๊
จ้าเริ่มเปิดไหม
เห็นเมียผมบ่
ไม่เห็นค่ะ
วัดประชาเนี่ยแต่คนเราน้ำหันหลังออกวะนี่แม่เจ๊
ค่ะ
เห็นเมียคอยบอกก็ว่า
ไม่เห็นค่ะ
โอ้ยกะหันหน้ามานี่สักก่อนแหน่คนถามกระไดนี่ อุ้ย
ว่ามัน
เออ โบสีชมพูใหญ่ๆโอ้ยแม่นี่หนีอีเถา
จ้า
เอามึงมาสั่งแม่มึงยังหนี
มาซื้อขนมมาซื้อข้าวปุ้น
มาซื้อกับปุ้นหามึงดิกูถ่ายอยู่เฮี้ยนจนกูจอยกับหมอง
แม่มึงจอยไป
หากินของก็ไม่ได้กินตั้งเทือมึงไปหาลองลองแม่มึงทางไหน
อุ้ยระวังสัตว์
ไทยบ้านไทยเมืองเคยว่ามึงมีสูตรดิ
อุ้ยบ่เคยมีจักเทีย
มึงอย่ามาหาตัวกูไทยบ้านเมาสู่กูฟังว่ามึงมีผู้เบา
อย่าไปฟังความคนมันบ่เป็นแนว
มึงอย่ามาหาเว่านั่นกูเห็นกับหน้ากับตาหนี หนี
มึงบาปมึงเนี่ยสู้ข้ามหัวตัวน้ำหนามึงเนี่ย
บ่ต้องหนา
โอ้ยเถ่ามึงจะถงเถ่านะมึงเนาะ หน้าแดงห้วนๆมันหีหมูอีปอบมึง
มันมุดไปซอกจุดจะหัวหยีหมูขึ้นหนาเย็นนี่
เฮ้ยมึงลุกมาอีกมึงคึกมาคักแต่เมียคน ปาดคอเอาสิพูดอีกก็กูซ้ำไหนก็ว่าโอป้า
สวัสดีครับไอ้
อุ้ย อีเถอะ
ฮะ
ตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปเด้อมึงกับกูปากัน
โอ้ยค่อยเว้าค่อยจากันก่อน
บ่ต้องละ
มึงสิมึงสิไปอีเท่าๆนี่ไปหาเอาเมียเด็กน้อยวะทอง
บ่ได้ล่ะ
ไม่หยัง
เขาสิมาเอาผู้บ่าวมาที่แล้ว
อุ้ย
โอ้ยรอขักรอเนี่ยสะพอเมียกูมาจิกมึงเลยเนาะ
อุ้ยอ้วนอ้วนเยี่ยนเยี่ยนกับเป็นให้เขาติกระเทยอ่ะ
เอาคนเป็นตั้งเกิดผู้ได้ล่ะ
วะ อุ้ยกูกูว่าเสียดอกว่าอ้วนอ้วนจังสิวันนี้สิว่าเป็นกระเทยขันงานคือกระเทยสีบุญเรื่องใครแน่
เดี๋ยวมาหาว่าชุ่มหาอะไรให้ผู้ให้ก็คอย มาเสียจริงๆว่าเป็นกระเทยน่ะ
ว่าเสียตอนน่ะ
เขามาเสียว่าเป็นกระเทยมิวสิก
แม่มึงค่อยเสียหลักกัน
โอ้ย
เออ
มีแห้งให้มีแห้งขาด
สวงไปบัดนี้
สวงสวง
เออถอดออกว่าเราก็เป็นตะหยอกตัวละ
หยอกที่เราจะกอง
ให้หยอกนะ
โอ้ย
ไม่หยัง
วิ่งค่อยค่อยที่แข็ง
ใช่นี่ดิ
ยังอ่ะ
มีหอดเสียง
วิ่งเลยที่ลิ้นจะออก
เออ
ที่รักซื้ออย่างมาจ้า
ซื้อรีบอนตัวครับ
ซื้อรีบอล
นั่นแล้ว
ซื้อของกับเขาเลยแหม
เจ้าของซื้ออย่าง
ลี่หู
ลี่หูย่อมาจากลูก
บึง
โอ้ยหาตาสวด
ครับผม
นี่วางสัตว์วาสีเด้อ
ครับ
หอมเขาแล้ว
เอ้ยเป็นตาข้อแข็งแท้นี่
คุยให้
เสีย ไม่ ให้ผู้ชายเขาตัดสินใจเอา ดูซื่อๆหอมบ้า
มันแหงหอนมันสิบ่แงบติเจ้าของ
เอามึงสิหอมหรือไม่หอม ฮะ
โอ้ยว่างเถอะเอาว่างก่อน
สิหอมวะ
หอมครับหอมหอม
อุ้ยหอมยุติ
หอม
เอาหอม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 
เอาหอมแล้วเด้อ ว่าเดี๋ยว กินทั้งเสียง
โอ๊
หอมแล้ว
ย มีแห้งไห้มีแห้งขาดจากของเขาอดบ่ได้ละเด้
อดว่าไหวแล้วติ ใช่นี่หัวโรงเรียนสีบุญเรื่อง
เอาโรงเรียนเลยติ ถ้าโลกจะมาจ่อเบิ้งติ
บ่ มีแต่ครู่เวทอยู่นั่น
ขันจิไปยี่หลีเขาขอเถื่อชุดไทยเลยได้บ่
ขออีกแล้วขออย่าง
กลุ่มเขาแน่
โอ้ย เฮ้ยอุ้มพระราชบริจ้างรถเช่นที่ฮะนี่
ว้าย จะไปจ้างหัวเช็ดจังไหน ผู้หญิงตัวเล็กๆเนี่ยเนี่ย
เออเล็กครับ
อุ้ย อย่าหยุ่งนะอย่าหยุ่งนะ ลูกพี่เพื่อไปหันตายสามนะคะ
<laughs> กูแหงอ่อน
อุ้มบอ
ไอ้อุ้มยี่หลีเด็กครับ
เฮ้ยถ้าบุอุ้มกูว่าไป
หยออีกแล้วถ้าแม่นเอาใจเนี่ยเอาอุ้มก็อุ้ม
อุ้มยุติ
อุ้มครับ
เจ้เอ้ยเกิดได้ไงบ้านจะพอแต่แม่ข่อยยังบอกกล้าอุ้มเนาะ
จะว่าแต่กล้าอุ้มแล้วก็หยอกแต่เกลือพอเมียชุน่ะ
เคยหยอกเท่านึง
เป็นจะได้
ไปซ้อมข่อยเปิดไม่ได้อุก
วะ
ใจขาดแหละ ต้องสมมือว่าได้เห็นบุญหาอยู่
นักกตัญญูครับ
แต่ความอุ้มบุรียุติ
ครับถ้าปล่อยล่มออกมาได้จะขึ้น
โอ้ยไม่หลุดโป่งได้ดิทางที่ข้อมึง เขาสินับหนึ่งหอดสามแต่เขาสิโดนขึ้นแอวจะของเลยเด้อ
ครับเอานับเลยได้นับแห้งๆให้ได้ยิน
โอเค
เออ
หนึ่งสองสาม เอา เสียเสีย เบาหวานกูแล้วสิเขิน
แดงห้อนอยู่บ่ดิ
มันแหงอ่อน
ชุบบังไว้นี่แหละก็มาลิงอุ้มแตก